ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนลครับ ชุดจากโชคชัยนะครับเนาะญาติโยมกับนำภัตตาหารมาถวายหลวงปู่นะครับกำลังนั่งสนทนาธรรมกับหลวงปู่ <laughs> ครับ ช่วงเวลา9 นาฬิกานะครับ ก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่พร้อมกันนะครับเนาะโอ้
เอา4 โลนี่ วันนี้ทำไมไม่สั่งเหรอ วันนี้ทำไมไม่สั่งเหรอ ลืมเมื่อวานไม่รู้
<laughs> อย่าดมลืม
ถ้าสั่งฉันก็เอามาให้เลยเดี๋ยววันนี้
อืม
โทรบอกว่าเอาไปไว้ฝากไว้บ้านครูร้อนเด้อวันนี้
โอเคได้เดี๋ยววันนี้จะโทรบอกมัน
ว่าเนี่ย ทำน้ำยาหายไปซื้อเป็นขนมจีนบอกว่าน่ะ
ครับเอาสำหรับวันนี้นะครับเนาะก็ยัง
อร่อยใช่
อยู่ที่ศรีสะเกษนะครับเนาะ อขุนหารศรีสะเก
กินแกงตับ ไปซื้อมากิโลนึงเมื่อเกลี้ยง
ษนะครับบ้านพานตอพราน ขุนหารศรีสะเกษนะครับสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้นะครับเนาะ
กินเกลี้ยงตับเลยแหละพี่ดมเลย
พรุ่งนี้โรงเรียนดงบังทรัพย์สมบูรณ์
ไอ้คมว่าไงว่าอร่อยแบบนี้ไม่มีใครดอก
พอดงอีจาน อำเภอโนนสุวรรณ บุรีรัมย์นะครับรวมติดเขตหนองกี่นะครับเนาะพรุ่งนี้จะได้ ไปหาลาแล้วพรุ่งนี้นะครับเนาะจะต้องไปหาลา
รู้เลยแหละ ผมมาที่ได้กินของหวานหวยของหวย
ตอนนี้ช่วงนี้แม่ครัวก็กำลัง ปรุงอาหารนะครับเนาะ ต้มแกงจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่นะครับในช่วงเวลา9 โมงกว่าๆนะครับเนาะ
ล่างหมอกับมัน
ช่วงนี้ก็ญาติโยมจากโชคชัยกำลังกรวดน้ำรับพรนะครับหลังจากถวายภัตตาหารถวาย สังฆทานนะครับเนาะกับหลวงปู่ครับ
เขาไอ้นั่น เขาอยากงานเขา
เป็นอะไรมันไม่อยากมาถามด้วยไม่อยากมาจริงๆนี่บัง
เขาอยากมาอยู่แต่ว่าเขาไม่กล้าลงทุนน่ะรถมันต้องเติมน้ำมันน่ะพี่ดมเข้าใจไหม
เป็นว่าก็ได้
เขาแล้วเขาไม่มีรายได้เขาก็เลย
อะไรก็มาหากัน
ที่ให้มาทุกวันคือเองมันมาไม่ได้ดอก คือพี่วินใกล้แจนนั่นแหละเขามาไม่ได้ดอก
งานมากเนาะครับเนาะเอาไม่ว่ากัน
จ้า เขามาไม่ได้ดอก
วางตอนไหนก็ค่อยมา
วางมาไล่ก็ค่อยมา
ความเขาหลุดมันความ หลุดมันเบรกแรงมันได้ความ อยากหัวหลอก เคาะเนี่ยเนียน
แข็งแรงแท้ๆ <laughs>
เคาะนี่ดังเป็นตุ๊ด
เสียงกันเนี้ยเลยแล้ว
แขนยังแข็งแรงเนาะ
แขนยังแข็งแรงเลยเสียงกันเนี้ยเลย ปักปักเดี๋ยวเสียงเคาะเขาหน่ะไม่โต
แก มาทำโทรศัพท์ฉันแบบไหน
ฮะ
เลื่อนหาเบอร์ไม่ได้เลย
ฮะ
เลื่อนหาเบอร์ไม่ได้เลย
หาเบอร์เอาตรงไปอันโทรศัพท์ดิ ก็ต้องไปอันโทรศัพท์เดี๋ยวมันยังกี่หา
เป็นวานนี่ดิเป็นตอนแกทำนี่ดิ
เป็นแบบไหนล่ะ เมนู
ย้ายนะ พี่บอลชามมา
ผมโทรหาใครอะไรยังไง
ย้ายนะเขา
เนาะอยู่ได้แค่นี้ดิ
อืม
นี่อยู่ได้แค่นี้ดิลองกดจอดตัวเมื่อกี้
ไหนวะ
ตัวสุดท้าย
นี่
เด็กลองเรียนตัวมัน นะ แล้วไปมาก็อยู่แค่นี้ดิ
โอ้มันมีแค่นี้นะของผมมัน
น่าใส่
ไม่ใช่โอ้ยเบอร์มีอย่างมาก
มีอย่างมาก มันไปไหน
ก็ยังถึงว่านี่เด็กงานนี่ยังถามแก
ฉั นก็ไม่ได้ลบไม่ได้อะไรคุณเขียนได้หรอ
วานนี่เดี๋ยวมันหายวานนี่เดี๋ยวตอนแกทำ เรียนไม่ได้เลยแหละ
มันหายไปนะจะไม่เห็นได้ลบอะไรมัน
ถึงว่า
ติดต่อ
พี่บอลมาใส่ใหญ่ไหมคะ เลยนะใส่หนึ่ง เอาแกนี่นั่นเอาไว้
อืม
สวยสวยเป็นตัว
เดี๋ยวเต็มแล้วเดี๋ยวฉันเอาของมาให้อีกใส่โซนอีกใส่จะเต็มแล้วเดี๋ยว
วันเสาร์ก็จะไปวังน้ำเขียวค่ะวัดป่าแสนธรรม
อืมได้หมดเลยใช่ไหม ดูกันเลย
แต่มันกินตัวเป็นว่าเออน่ะแกลองกดอันนี้นึกนี่
สวยค่ะ บ้าน
กดอันเมื่อกี้นี่
บ้าน
ตัวที่เออนี่
น้อย
ไม่ใช่อีกตัวนึง
บ้านน้อย
นั่น
อีกเลขนึงน่ะเลขรายชื่อคน
อืม
ลองกดดูมันก็นี่เรากดดูที
อาทิตย์ขยัน
ไหลหา มันที่ไปมาตัวเดียวเท่านี้ดิ
อืมแต่มุมอื่นมันไม่เห็น
ฮะมันไม่เห็น ขึ้นลงขึ้นลงแค่นี้เลย
พูดตัวเจ็ดไรเอ๊ะทำไมมันหายไปไหนก็ไม่เห็นเลยนะครับก็มีแค่นะครับพิมพ์
ถึงว่านี่มันหายมานี่ดิ
ก็พิมพ์แค่นี่มันจะมีนั่นอะไรเนาะไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เนาะ
มันหายไปไหน
ฉันว่าทำไมมันหายไปเนาะ
เดี๋ยว
ายหมด
มีญาติโยมมาตลอดวันนั้น
พระมีสักองค์ค่ะท่านนี่
ห้าหกองค์
แต่หลวงพ่อองค์เดียว
ห้าองค์
ต้องมีหลวงพ่อองค์เดียว
ห้าองค์ทั้งหลวงปู่
จ้ะ
อยากมาก็อยากมาทำจังหัน
ถ้าแบ่งไปทางนู้นก่อนเอาไปหาจานถ้วยกัน
อันนี้ยำปลาทูมันนิดเดียวดิ
โอ้เป็นไรดอกนะ อ๋อยำปลาทูนิดเดียว ใส่ถ้วย
ทำไมมันเห็นแค่7รายชื่อเนาะ
นั่นดิมันวิ่งขึ้นวิ่งลงตั้งแค่ตรงนี้ดิ
ชวน
แปลกเลยฉันไม่ได้ทำอะไรนะเห็นได้ไปลบไปอะไรนะก็มีแต่พิมพ์เพิ่มเนาะ
แล้วกดดูว่าเอ้า มันตรงนี้ทำไมน้อง หายเลย
แล้วก็นี่พัดลมเดี๋ยว ลองดูนี่ทุกสาย
อาจจะได้ละมั้งสองถ้วย
นี่ที่แค่นี้ดิ มันนี่คือกัน
ปู่ฉันเพชรได้
วิ่งขึ้นวิ่งลงแค่นี้
หืม
3-4 เบอร์
ยำปลาทู
นี่หมูนี่หมูเบอร์เขาโทรเขา
ตัวเขา
โทรออกมาใหม่โทรเขาใหม่
เอานี่
ครับ
เอางานไปถวายหลวงพ่ออื่นก็ได้
สายที่ไม่ได้รับดู
ไม่รู้ท่านไม่ฉันปลาทู
ฉันโยมเขาไหวฉันว่า โยมดม
มะข่าวข้าวมานี่
เอามานี่แหละซุ่ม
ครับถ้าแบบนี้แกต้องไอ้นั่นไปต้องเอาละชื่อเอาเบอร์โทรศัพท์มาแล้วก็มาบันทึกใหม่หมดเลยมันยังจะเพิ่ม
ทำไมจะไปหาเห็นกันไหนล่ะ
<laughs> ไม่เห็น <laughs> โอ้ตายแล้วใครจะไปหามันยังไงเอ้ยทีนี้
ฉันปลาทู เห็นตะโกมา
มีวิ่งกลับไป
นั่นดิวิ่งขึ้นวิ่งลงแค่นั้นดิ
ผู้ที่ตอบเห็นแค่7ลายเออทำไมมันเป็นอย่างนี้ แปลกเนาะ
ตอนนั้นตอนใหม่ๆใช่ไหมได้กดดูพอ ติดเสียงมือบายนอนอยู่ก็หลวงปู่กดโทรหาก็เอ้าเบอร์โทรกูมันหาย กดไม่ขึ้น
ต้องไงนั่นต้องหาเบอร์โทรมานั่นใหม่มาพิมพ์ใหม่